<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนายไกด์ NG Limit คุงนะฮะ ก็อันนี้เป็นวิธีเป็น partner กับ TGN นะฮะ อันนี้นะฮะตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 21 นะฮะ ได้วิวเยอะมากจะบอกให้ สักครู่ ได้ยินเสียงน้องผมร้องไห้ก็ขออภัย โคตรรำคาญนะจะบอกให้ นะครับจำนวนการดูนะฮะ จำนวนต่อนาที การ ยังไงวะ มาทำอะไรเนี่ยตอนนี้ อันนี้นะครับโดเรมอนผมอัพการ์ตูนไว้ ไม่รู้ มีแมปพีเอ็มพีกายได้รายได้ฮะ 100% ได้เสียบ โอ้ มันน้อยเหลือเกิน แต่ก็ยังดีนะฮะ ได้4จุดเริ่มต้นเล็กๆ เล็กๆ เล็กกว่าขี้หมา partner กับ TGN ฮะจืดเมื่อ3วันที่แล้วได้ทำการเชื่อมต่อ นะครับ วันนี้เรา ก็จะมาแนะนำกลุ่มนะฮะ กลุ่มในตำนานนี่ ที่มีสมาชิกกว่า 5,063 คนนะครับ อันนี้ผมก็ได้อัพไปหลายอย่าง อันนี้เขาจะอัพพวก ต่างๆนะฮะ เช่นเกม อะไรต่างๆที่ทำให้ผมดังอ่ะ กลุ่มเนี้ย ผมก็ขอขอบคุณใครก็ไม่รู้นะครับ อยู่ดีๆก็กดรับผมเข้าอยู่ในกลุ่ม ขอบคุณนะฮะ ข้าเจ้า660 อะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาทำอะไรกันเนี่ย โทษโทษโทษ เข้าเรื่องเข้าเรื่อง วันนี้เราจะสอนปรับไมค์นะครับ โดยการเราคลิกขวาที่รูปไอตัวเสียงนะฮะ คลิกซ้ายแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ recording เนี่ย dimension หรือเปล่า คลิกเข้าที่ high definition audio นะครับ แล้วกด อันนี้นะครับ set default แล้วก็เข้าไปคลิก property listen listen อันนี้ปรับให้เป็น0นะฮะ อันนี้100เลย อันนี้ก็ปรับ noise กับ limited option แล้วก็ immediate mode ประมาณนี้ อันนี้ให้ปรับเป็นไอ 4800 Hz หรือว่า ช่างมันเถอะ แล้วก็ปรับให้เป็น DVD นะฮะ DVD capability ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะฮะ ก็ไม่ต้องปรับก็ได้ แล้วแต่ นะครับ การปรับก็มีแค่นี้นะฮะ ก็วันนี้ ขอจากลาไปก่อน เปิด stream โหดๆให้ดูเลยฮะ ก็มีเกมแค่นี้แหละ ก็ช่วยๆส่งมาด้วยนะ อยากให้ cast เกมอะไรก็ส่งมาเถอะ ราคาถูกก็ได้ ราคาถูกก็มีเยอะอยู่ อย่างเช่นเกม Rush นี่ส่งมาก็ได้ เพราะจะเอามา cast กันนะครับ อยาก cast ด้วยก็มาได้ อันนี้ก็เกมลดราคา เกมเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ Steam นี่ผมเคยมีเกมนี้มาก่อน จะขายดีทิ้งไปแล้ว ผมคิดว่า ทีแรกผมไม่รู้เรื่องไงบอกว่า เฮ้ย โหลดแล้วทำไมเล่นไม่ได้วะ แล้วอยู่ดีๆ มันบอกว่าสั่งจอง มันเหลือ 11 คีย์เองอะ น่าเสียดายมาก ไม่น่าขายดีเก่าทิ้งเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะ ผมนายไกด์ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปัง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 